สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีอะไรจะมาบอกคือเมย์เป็นโควิดนะคะ ตรวจเมื่อเช้าคือพบขึ้น2ขีดนะคะ เราจะมารีวิวการกักตัววันแรกจนถึงวันที่ 19 นะคะ วันนี้วันที่ 8 พฤษภา แล้วก็จะมาดูนะคะว่าหมอให้อะไรมาบ้าง อันนี้นะคะ แมสที่ทางโรงพยาบาลให้มา น้ำยาไฮเตอร์ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าน้ำยาฆ่าเชื้อ เวลาใช้ของร่วมกับคนอื่นเราก็ฆ่าเชื้อนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะมีถุงขยะดำถุงขยะแดงเพื่อแยกเชื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยาจิบ แล้วก็จะมียาจิปาถะอีกมากมายนะคะ แต่ไม่ได้ฟาวินะคะ เพราะว่าค่อนข้างหายาก แล้วก็นี่ที่หนีบนิ้ว นี่ ปรอทวัดไข้นะคะ อันนี้คือการกักตัววันแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2กับการกักตัวโควิดนะคะ ทานข้าวเช้าแล้วทานข้าวกลางวันแล้ว แล้วก็การกักตัวครั้งนี้คือ โรงพยาบาลเขาส่งข้าวให้นะคะ แล้วก็คือกักตัวอยู่บนห้องนอน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนตัวเมย์นั้นเป็นแค่เป็นไข้ เป็นอาการเริ่มต้นเป็นไข้และไอเจ็บคอ พอตรวจแล้วก็เจอนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปแล้วจบการรีวิวของวันที่2ของการกักตัวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการกักตัววันที่3ของเมย์นะคะ เหลืออีก9วัน ก็จะได้ออกจากการกักตัวแล้ว ก็จะมีไอ มีน้ำมูกนิดหน่อย แล้วก็มีเสมหะนิดหน่อยนะคะ แต่เสียงก็ยังแปลกๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เช้ากักตัวของวันที่4นะคะ ก็คือว่าก็มีไออยู่บ้าง น้ำมูกไม่มีแล้ว เจ็บคอก็เริ่มไม่มีแล้ว แล้วก็ไข้ก็ไม่มีนะคะ อยากออกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการกักตัววันที่5นะคะ แต่เรื่องที่แปลกใจหรือเรื่องที่ตลกนั่นก็คือ เราตรวจ ATK เราขึ้น1ขีดหายแล้ว แต่ หมอแมนตรวจปุ๊บ สิ่งที่ เราคอยก็มาถึง สรุป ติดนะคะ ติดนะคะทุกคน ทีเนี้ย กักตัวกันยาวๆเลยค่ะ ยาวไปเลย 10-20 วันไปเลยค่ะ ไม่ต้องออกนอกบ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีเรื่องจะมาเล่านะคะ คือ หลังจากหลายวันที่เมย์เป็นโควิดนั้นก็คือวันนี้กักตัววันที่ 10 แล้วทีเนี้ยเมื่อวานน่ะพยาบาลได้ไลน์มาแจ้งว่า ไปรับใบรับรองกักตัวได้แล้วนะคะ สรุปคือ เมย์ ได้กักตัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปรับใบรับรองแพทย์มาแล้ว การเป็นโควิดนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ก็คือมันก็จะมีอาการไอแห้งนู่นนี่นั่นตามจิปาถะ แต่ เมย์อยากบอกว่าให้ทุกคนลองคิดดูดีๆว่าเราต้องรักษาความปลอดภัยอนามัยมากแค่ไหน เพราะขนาดแค่เมย์อยู่บ้านเฉยๆ เมย์ติดจากคนอื่น แต่เมย์ก็ไม่ได้โทษใครนะคะ ติดจากคนอื่นจริงๆด้วยความสะเพร่าของตัวเองคือ เจอผู้คนละ คือเรื่องของเรื่องอะ ช่างมาทำกุญแจรถที่บ้านแล้วทีเนี้ย เมย์ก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นโควิดนู่นนี่นั่น ทีเนี้ย พอกลับไปปุ๊บ คือความสะเพร่าของเมย์คือเมย์อะ ไม่ได้ใส่แมสเวลาคุยกับช่างคือคุย ก็เลยกลับกลายเป็นทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปหมดคือ ช่างกลับไป2วัน ประกาศลงเฟซว่าติดโควิดเมย์ก็มาคุยกับแฟนแล้วว่า เฮ้ย เราจะติดหรือเปล่าวะนู่นนี่นั่นพอทีเนี้ย5วันปุ๊บจริงๆเลย5วันก่อนหน้านั้นเมย์เป็นไข้เพราะว่าฝนตกหนัก คืออากาศเปลี่ยนทีนี้ก็รู้เรื่องเลย เป็นเลยค่ะสรุปเป็น ทีนี้ ก็คือทีนี้ทุกคนต้องกักตัวที่บ้านก็คือต้องกักตัวนะคะย้ำกักตัวจริงๆแล้วทีเนี้ยก็เดือดร้อนถึงแมนแมนก็ต้องกักตัวเสียเวลาการทำงานแล้วก็ลูกลูกก็ต้องกักตัวไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรักษาความปลอดภัยของตัวเองร่างกายแล้วก็ใส่แมสออกจากบ้านทุกคนนะคะเพราะว่าไม่งั้นคุณจะเสียเวลา10วันโดยใช่เหตุทั้งๆที่เราสามารถ ทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นได้มาก เราหยุดงานไปเชื่อเลยว่าการหยุดงานโควิด คือมีผลกระทบจริงๆแทบจะทุกคนแทนที่จะได้งานก็ไม่ได้งานแทนที่ลูกจะได้ไปโรงเรียนก็จะต้องเลื่อนไปโรงเรียนนะคะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะเมมีมาบอกแค่นี้ละค่ะ